เอ๊ะนั่นอะไรนะฮะหอยอะไรโคตรสิง
You slow, you gon' get past. You see him gaining position.
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ 9 เรื่องน่ารู้ของ Turbo หอยอะไรโคตรสิง เรื่องนี้ความยากในการดูผมให้อยู่ระดับน้องทองนะครับ ก็คือดูได้ทุกเพศทุกวัยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นน้องทองไปยืนมุมห้องเลย Turbo เป็นภาพยนตร์คอมพิวเตอร์ animetion 3 มิติแนวกีฬาตลกอเมริกันในปี 2013 ผลิตโดย dreamworks Animation และจัดจำหน่ายโดย 20th Century Fox เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้จากความคิดของคุณเดวิดซอเรนซึ่งเป็นผู้กำกับ และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เขาได้กำกับด้วย <laughs> เรื่องแรกเลยนะเว้ยโดยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับหอยทากธรรมดาตัวหนึ่งชื่อว่า Turbo ผู้มีความฝันอยากจะเป็นหอยทากที่เร็วที่สุดในโลก ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในวันที่ 17 กรกฎาคม คศ 2013 และที่น่าตกใจก็คือเรื่อง Turbo เนี่ยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลหลายรายการเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Emmy Award Golden Trailer Award Satellite Award และ British Academy Children Award แม้ว่าสุดท้ายแล้วจะไม่ได้รางวัลอะไรเลยก็ตามแต่อย่างน้อยก็เข้าชิงหลายอันนะขอบคุณแหล่งความรู้ครับ เอาเข้าช่วงเลยดีกว่า 9 เรื่องน่ารู้ของ Turbo ไปเลย 1 จริง ๆ แล้วตัวละครหอยทากสาวสุดร้อนแรงที่มีชื่อว่าเบิร์นตัวนี้ จะมีบทที่มากกว่านี้ มากกว่าในระดับที่เรียกได้ว่าเป็นนางเอกนะเป็นคู่กับ Turbo เลยแหละ แต่ก็นั่นแหละการ์ตูนเรื่องนี้เขาอยากแบบเน้นที่แบบความฝันเน้นที่ความพยายาม เน้นที่การแข่งอะไรอย่างนั้นนะครับกลัวมีเรื่องแบบความรักมาด้วยแล้วจะแบบเล่าเรื่องไม่ทันนะหรือแบบเล่าเรื่องได้ไม่เต็มที่นะตัวละครเบิร์นก็เลยไปคู่กับคุณพี่แทนก็แล้วกันนะคุณพี่เชสนะเอาแถมนิดนึงตัวละครเบิร์นเนี่ยตอนอยู่ในซีรีส์ถ้าเขากินน้ำตาลมากๆเขาจะแบบจะกลายเป็นอสูรพันปีนะ
ฉันชื่อเบิร์นร้อนฉาร้อนฉาอ้าอ้า
2. ความเหมือนกันของพี่น้อง คุณน้องตีโต้นั้นมีความฝันว่าอยากให้สูตรทาโก้ของคุณพี่แองเจโลนั้นดังระดับโลกด้วยการโปรโมทที่แปลกประหลาด คุณพี่แองเจโลก็บอกว่าเฮ้ยถ้าแกมัวแต่โปรโมทแบบนี้มันจะขายดีขึ้นได้ยังไง แกควรแบบขับรถไปขายให้ได้สักชิ้นหนึ่งนะมันไม่ดีกว่าหรือไงฮะ เอาจริงๆคุณน้องแอบเก่งนะ ถ้าแบบทาโก้อันนั้นมันอร่อยจริงๆอ่ะและแต่งตัวแบบนี้ขายอ่ะถ้าอยู่บ้านเราอ่ะเผลอๆดังนะขายดียับกันเลยทีเดียว ส่วนคุณน้องทีโอหรือว่า Turbo นั้นมีความฝันว่าพี่ครับคือผมอยากจะเป็นหอยทากบนรถแข่งหอยทากที่เร็วที่สุดในโลกที่ได้ไปแข่งรถนะคุณพี่เชษก็บอกว่า แกบ้าหรือเปล่าแกเป็นหอยทากแกจะขับรถให้มันเร็วแกจะเร็วอย่างนั้นได้ยังไงเลย เอาเวลาไปเก็บมะเขือเทศมากินไม่ดีกว่าหรือไง ซึ่งในตอนท้ายนั้นคุณพี่ทั้งสองก็ได้เห็นว่าความพยายามของน้องความฝันของน้องเป็นความจริงได้ก็เลยเกิดความแบบภูมิใจนะยอมรับนะมันจะเหมือนกันตรงนี้แหละซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอะเนาะความฝันถ้ามันแปลกมากๆก็ใครมันก็ต้องอยากจะหัวเราะอะเนาะแต่พอทำได้จริงก็ต้องชื่นชมในตัวเขานะต้องยอมรับเขาแบบหัวเราะไม่ออกแล้วอะไรประมาณนั้นนะก็เขาทำได้จริงเขาเก่งจริงก็ต้องชื่นชมนะ 3. กฎจริงๆในการแข่งขัน ระหว่างการแข่งขันที่การเย่พยายามสกัดกั้นไม่ให้ Turbo แซงเขาได้นั้นที่จริงถือว่าผิดกฎการแข่งขัน ที่แบบขับรถยุกไปยุกมาซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่ว่าจะในระดับมืออาชีพหรือมือสมัครเล่นนั้นหากจะป้องกันไม่ให้คู่แข่งขึ้นนำกติกาอนุญาตให้เลือกขยับรถได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แปลว่าถ้าตัดสินใจพลาดนั้นก็อาจถูกแซงได้ แต่หากขยับรถซ้ายขวาไปมาไม่ยอมหยุดจะถูกปรับให้ต้องนำรถเข้าพิทเป็นการลงโทษ แต่ในการ์ตูนเรื่องนี้การแบบซ้ายขวาไปมามันดูไม่ค่อยมีผลอะไรนี่นะสิ ก็ศัตรูเล่นแบบลอดใต้ท้องรถได้อะลืมคิดเรื่องโดนทับเลย 4 คนพากย์รับงานแบบรัวๆ คือเรื่อง Turbo เนี่ยกับเรื่อง The Croods น่ะมันออกในปี 2013 เหมือนกันครับ และค่าย dreamworks เหมือนกันด้วย ซึ่งคนพากย์ Turbo คือไรอันเลโน ส่วนคนพากย์ไก่ในเรื่อง The Croods คือไรอันเลโนและไฉในปี 2013 เหมือนกัน ปีนี้รับงาน dreamworks บ่อยนะครับ 5. Turbo มีชื่อเหมือน Turbo คือ Turbo ในเรื่อง Turbo เนี่ยมันเป็นหอยทากที่มีชื่อว่า Turbo ซึ่งในเรื่อง Wreck-It Ralph เนี่ยมีตัวร้ายที่ชื่อว่า Turbo เหมือนกัน ซึ่งไม่มีความเกี่ยวโยงอะไรกันแค่อยากเอามาใส่เฉยๆ 6. รถที่ Turbo ได้รับไนตรัสออกไซด์ซึ่งทำให้เขามีความเร็วมากขึ้นคือรถ Chevrolet Camaro ปี 2011 ช่วงความรู้แทรกคลิปไนตรัสออกไซด์หรือแก๊สหัวเราะคือสารประกอบทางเคมีไนตรัสออกไซด์จะไม่มีสีและเป็นแก๊สไม่ติดไฟไนตรัสออกไซด์จะมีกลิ่นหอมและรสหวานเล็กน้อย มีการนำไนตรัสออกไซด์มาใช้ในการผ่าตัดและทางทันตกรรมเพื่อให้เกิดอาการชาและเกิดการระงับความเจ็บปวด โดยทั่วไปรู้จักกันในชื่อแก๊สหัวเราะ เนื่องจากเมื่อสูดดมแล้วจะทำให้ความรู้สึก สุขและเคลิ้มใจ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพอฟังแล้วว่าสูดดมแล้วจะมีความสุข แล้วจะหยิบมาสูดเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ เพราะมันมีโทษอยู่เหมือนกัน การสูดดมทำให้เกิดอาการเคลิ้มสุขก็จริง แต่ยังมีอาการง่วงซึม และเมื่อดูดดม เมื่อสูดดมในความเข้มข้นสูงจะพบอาการพิษจากภาวะขาดออกซิเจน คือปวดหัว วิงเวียนสับสนหน้ามืดชัก หัวใจเต้นผิดปกติหมดสติและสามารถทำให้ตายได้น่ากลัวไหมล่ะ และยิ่งเป็นคุณผู้หญิงด้วยแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลย เคยมีรายงานทางระบาดวิทยาว่าพบคนงานเพศหญิงที่ไปสัมผัสกับไนตรัสออกไซด์จากงานผู้ช่วยทันตแพทย์ และพบการแท้งได้มาก และตั้งครรภ์ได้ยาก ก็คือถ้าเจอไนตรัสออกไซด์ที่ไหนก็อย่าหยิบมาดมมาชมมาอมอะไรก็แล้วกันนะ ไม่งั้นจะแบบตายแต่นะเฮ้ย และเป็นที่รู้กันไนตรัสออกไซด์สามารถใช้ในการแข่งรถยนต์ได้ด้วย โดยใช้เป็นตัวเติมออกซิเจน เพื่อเพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์อีกด้วย กระบวนการสันดาปนั่นเอง ไม่น่าคิดเลยว่ารายการนี้ต้องใช้เสียงแบบนี้นะ 7 เชดเป็นหอยทากเพศผู้ที่มักจะถูกเข้าใจผิดจากมนุษย์อยู่เสมอว่าเป็นเพศเมีย จึงทำให้เชดมีความที่แบบไม่ค่อยพอใจนะเฮ้ย 8 คนพากย์ต้องไปเรียนภาษาฝรั่งเศส คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ ตัวละครการแย่ที่เป็นตัวร้ายนะครับเขาเป็นชาวฝรั่งเศสแคนาดา ซึ่งเวลาเขาพูดเนี่ยเขาจะพูดด้วยสำเนียงของฝรั่งเศส และคนที่ต้องพากย์การเย่เนี่ยคือคุณบิลฮาร์เดอร์หรือว่าเจ้าของเสียงของฟินล็อกวูดหรือฟอร์ฟฟอร์ฟฟอร์สไดเรื่องนี้น่าทำคลิปเหมือนกัน คือคุณบิลฮาร์เดอร์ต้องพากย์ตัวนี้ก็เลยแบบต้องค้น YouTube นะว่าแบบฝรั่งเศสเขาพูดกันยังไงนะเรียนรู้จาก YouTube นี่แหละ
500 isn't going to put a limit on speed, then it shouldn't put a limit On spirit!
9. การเย่เป็นตัวร้ายเพียงไม่กี่ตัวที่คิดจะฆ่าพระเอกจริงๆ เอาจริงๆก็มีหลายตัวนะทำไมเขาบอกว่ามีไม่กี่ตัวเนี่ยเขาว่ายังไงก็ว่าตามกันก็แล้วกันเนาะอย่างเช็คนี่ก็ทุกภาคเลยไหมนะอยากฆ่าเช็คทุกภาคเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจแต่อาจจะเป็นอย่างนั้นนะเข้าช่วงอ่านคอมเมนต์คลิปมันยังไม่ถึง8นาทีก็ขอชวนคุยเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคอมเมนต์แรกก็พี่ครับตอน4มาแล้วนะครับดาบพิฆาตอสูรโอเคครับเดี๋ยวผมไปดูนะตอนนี้น่าจะมีถึงตอน5แล้วมั้งเนี่ยวันนี้ปลาพาเทลคือปลาหลายสีแล้วมันก็มีจริงนะครับผมขนกูโก ไอตัวนั้นมันมีจริงๆเหรอเนี่ยเศร้าจริงอยากให้มีต่อแต่จบแล้ว <laughs> มันแบบมันใจหายนะมันแบบมันโหวงโหวงยังไงก็ไม่รู้ ชอบทุกตัวละครเลยแต่เลือกมาหนึ่งตัวฝั่งแอมฟิเบียคือผู้กองชอบตอนเล่นดนตรี <laughs> ฝั่งมนุษย์คือซาชาสเปคสาวในฝันสาวแมนแรง3เท่าคอมเมนต์สุดท้ายขออ่านคนที่มีตาแดงหน่อยก็แล้วกันนะครับนี่ตาแดงตาแดงเป็นอย่างนี้คือแบบคนไหนที่ตามมานานมันจะมีตาแดงอยู่หลังชื่อครับพี่ไปดูตอนใหม่ของพาสุโลหรือยัง มันเป็นเรื่องที่คนขัดปวดตับอ๋อไอ้กบ ไอ้กบเนี่ยมันเป็นเรื่องราวแบบของไอ้นั่นนะครับของญี่ปุ่นนะที่เขาให้แบบเด็กมาเลี้ยงหมูหรือเลี้ยงปลานี่แหละแล้วแบบพอเลี้ยงสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะคุณครูก็แบบให้เด็กนักเรียนเอาหมูเอาปลานั้นเอามากินนะคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงก็แล้วกันอันนี้ผมไม่มั่นใจหมูหรือปลาคือเขาจะสอนให้เห็นถึงแบบคุณค่าของอาหารนะตามคลิปของพี่พัสโลเลยไม่สิจะพูดว่าตามคลิปเลยก็เกินไปเนาะในชีวิตจริงเขาไม่ได้กินพ่อกันไงส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ซื้อนิทานกิมมาเยอะ <laughs> คือช่วงนี้อยากจะเล่านิทานกิมจังเลยก็เลยซื้อมา4เล่มเลยมั้งนะ 4-5 เล่มก็ด้วยก็คนมันอยากเล่าก็เลยอยากมีตุนเนื้อเรื่องเยอะๆก็เดี๋ยวเรื่องไหนน่าเล่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันซึ่งผมมีอ่านผ่านๆไปนิดนึงแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่เวอร์ชั่นที่โหดๆนะแต่เดี๋ยวลองอ่านดูแล้วกันเผื่อมีสักเรื่องที่มันน่าสนใจเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับโอเควันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Wonder how the sunlight moves so fast. The more I chase, the more they face. I've gone too wild.